สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับมีข่าวสารอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นข่าวที่หนึ่งครับจิ้งจอกจ่อชิวเบอร์ทานร่วมทัพแล้ว ข่าวที่สองครับเลสเตอร์นั้นมีหนาวนะฮะผู้เล่นคนสำคัญหลายรายเนี่ยส่อชิ่งหนี แล้วก็ข่าวต่อไปครับวาร์ดี้นั้นค่าตัวแพงที่สุดในเลสเตอร์เกมแฟนตาซี Premier League ฤดูกาลใหม่ เริ่มต้นข่าวที่หนึ่งครับจิ้งจอกจ่อซิลเบอร์ทานมาร่วมทัพแล้ว เลสเตอร์ซิตี้นะครับตกเป็นข่าวกับเบอร์ทานเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับหลังจากที่ดาวเตะวัยสามสิบปีรายนี้สัญญากับทีมจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้เท่านั้น โดยถึงแม้ว่าในซีซั่นล่าสุดเนี่ยเขาจะลงเล่นไปทั้งหมดในลีกนะฮะทั้งหมดยี่สิบเก้าเกมแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะอำลาสโมสรเซาท์แฮมป์ตันตามรายงานของโกนะครับ บอกว่าที่จริงแล้วนะครับอดีตแข้งเชลซีรายนี้ก็ให้ความสนใจของทีมระดับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลเอซีมิลานแล้วก็ อาร์ เอส โมนาโกเหมือนกันแต่ท้ายสุดแล้วนะครับเขาก็จะเลือกมาอยู่กับเลสเตอร์โดยในซีซั่นที่ผ่านมานะครับเลสเตอร์เนี่ยมีปัญหาด้านตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายในระดับหนึ่งเพราะทั้งเจมส์จัสตินและก็ทิโมธีคาสเตเย่เนี่ยต่างก็โดนการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยครั้งจนต้องพักเป็นระยะเวลานานส่งผลให้ภาพรวมของทีมนะฮะไม่คงเส้นคงวามากเท่าไหร่นัก สำหรับข่าวต่อมาครับ ตอนนี้นะครับมีผู้เล่นสำคัญหลายรายนะครับของเลสเตอร์นั้นสอที่จะชิ่งหนีสโมสรนะฮะ เราทุกคนรู้ดีว่าข่าวลือต่างๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นแค่ข่าวลือนะครับบางครั้งเนี่ยเป็นข่าวลือนั่นกลายเป็นข่าวจริงก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจะต้องจับตาดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นถึงแม้ว่าเป็นแค่ข่าวลือแต่ควรที่ติดตามสถานการณ์เหล่านี้อย่างใกล้ชิด ในทีมของเลสเตอร์นะครับมีกลุ่มนักเตะจำนวนหนึ่งที่ถือว่าเป็นแกนหลักของทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ นั่นแปลว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างแน่นอน หากต้องเสียผู้เล่นเหล่านี้ไปจริงๆบ่อยครั้งเนี่ยเราจะได้เห็นว่าจิ้งจอกสยามเป็นทีมที่ชาญฉลาดรอบคอบและมีความแยบยลเกี่ยวกับดีลการซื้อขายนักเตะในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งเขาเนี่ยจำเป็นต้องขายผู้เล่นคนสำคัญของทีมออกไปหลายคนนะครับ โดยขายในช่วงเวลาที่เหมาะสม และราคาที่เหมาะสมนะครับได้ตลอดเรื่อยมา ถ้าจะพูดถึงในแง่ของธุรกิจแล้วแล้วก็นะครับต้องบอกว่าเลสเตอร์นั้นประสบความสำเร็จอย่างมากที่สุดทีมหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะ แต่เลสเตอร์ต้องตระหนักและก็เตรียมพร้อมสำหรับดีลที่อาจจะเกิดขึ้นและก็ชวนให้ปวดหัว เริ่มจากคนแรกครับเจมส์เมดิสัน เมดิสันเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงในการย้ายทีมไปที่อาร์เซนอลนะครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าข่าวจริงๆแล้วเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยมีนักเตะเป้าหมายที่พวกเขาอยากได้ร่วมทัพมากกว่าเมดิสันอยู่ใน list รายชื่อก็ตามและก็สโมสรต่างๆมากมายทั่วยุโรปนะครับต่างให้ความสนใจของตัวเมดิสันเช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าปืนใหญ่น่าจะไม่ใช่เพียงทีมเดียวที่ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามสถานการณ์ของเจมส์เมดิสันแต่ถ้าหากเลสเตอร์นั้นสามารถเซ็นสัญญากับนักเตะ big name มาร่วมทีมได้นั่นอาจจะทำให้เป็นเหตุผลที่ทำให้เมดิสันนั้นเปลี่ยนใจและอยู่กับทีมต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการมาของมูบาการิซูมาเร่แล้วก็ Patson Daka เนี่ยที่ตามข่าวเชื่อว่าตอนนี้นะครับได้รับการยืนยันแล้วอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยจะเป็นเหตุผลที่ดีพอสำหรับการค้าแข้งในถิ่น King Power ต่อไป ของเมดิสันหรือเปล่านั้นเนี่ยไม่มีใครตอบได้ในตอนนี้ คนที่สองครับยูริเตลมอง มีข่าวลือต่างๆมากมายนะครับเกี่ยวกับยูริเตลมองถึงการย้ายทีมไปร่วมทัพ liverpool นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะเจเจนครอปเนี่ยเองก็บอกว่าและก็ยอมรับถ้าเขาสามารถเซ็นติลมองมาเล่นที่แอนฟิลด์ได้นั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเพราะติลมองจะเข้ามาเป็นตัวแทนของจอร์จินโญ่ ไวนาดุมที่ย้ายไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงในลีกเอิงฝรั่งเศส แต่ข่าวนี้นะครับค่อยๆเงียบหายไปแล้วนะครับแต่ก็อีกนั่นแหละครับถ้าติลมองเนี่ยไม่ได้ไป liverpool แล้วเนี่ยก็ไม่ได้การันตีว่าเขาจะไม่ย้ายออกจากทัพจิ้งจอกสยามไปไหนแต่ถ้าพูดตามตรงแล้วเราก็ บอกนะครับว่าโอกาสสตาร์วัยยี่สิบสี่ปีรายนี้เนี่ยจะย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้นั้นเนี่ยคงเป็นไปได้สูงมากเลยทีเดียว คนต่อมาครับคนที่สามครับ ชักลาโซยุนซู มีข่าวออกมานะครับภายในทีมเลสเตอร์นั้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โซยุนซูเนี่ยอาจจะเซอร์ไพรส์ด้วยการขอย้ายทีมไปเมืองดังด้วยการย้ายไปร่วมทีมเมืองดังของเมืองแมนเชสเตอร์อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ ถึงแม้ว่าข่าวนี้เนี่ยไม่รับการยืนยันจากใครอย่างจริงจังแต่อย่างใดนะครับแต่ก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยนอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเนี่ยเขายังมีข่าวว่าอาจจะถูกคว้าไปร่วมทัพกับสิงห์บลูด้วยนะฮะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และก็ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่เลสเตอร์นั้นจะต้องดูกังวลไม่น้อยนะฮะเพราะการคว้าโอกาสในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเชลซีนั้นที่ต้องป้องกันแชมป์ปีนี้ภายใต้การนำทัพของโทมัสทูเคิลนั่นเป็นเรื่องที่ยากเหลือเกินสำหรับนักเตะที่ปฏิเสธลง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสถานการณ์ในปัจจุบันนั้นเลสเตอร์ควรคว้าเซนเตอร์ฮาล์ฟคนใหม่เข้ามาร่วมทัพก่อนที่จะปล่อยซูยินซูนั้นย้ายออกจากทีมได้ และคนสุดท้ายครับคนที่สี่ วิลฟรีด เอ็นดีดี ข่าวการย้ายทีมของนักเตะนะครับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อาร์เซนอลนั้นเนี่ยยังตลบอบอวนในอากาศมาสักพักแล้วนะครับถึงแม้ว่า ยังไม่มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือพอได้ออกมายืนยันในถึงความเป็นไปได้ แต่เลสเตอร์นั้นนะครับก็ยังไม่สามารถเบาใจกับเรื่องนี้ได้อยู่ดี เพราะว่าด้วยฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวนะครับอย่างเอ็นดีที่ผ่านมานี่สามารถดึงดูดสโมสรจากทั่วยุโรปในการคว้าเขาไปร่วมทัพได้ตลอดเวลา และถ้าเกิดว่าเป็นในแนวทางนั้นจริงๆแล้วเราก็ยิ่งทำให้เลสเตอร์นั้นต้องพยายามอย่างหนักหน่วง ในการที่จะรั้งนักเตะมิดฟิลด์ตัวรับรายนี้นะครับให้อยู่กับทีมต่อไป ไม่เพียงแต่ฟอร์มการเล่นในสนามที่เขามีความสำคัญต่อทีม แต่เขาเนี่ยยังมีความสำคัญกับบรรยากาศในห้องแต่งตัวอีกด้วย มิตรภาพที่ใกล้ชิดของเขากับกองหน้าอย่างคาริซี่นาโซก็มีความสำคัญถึงรอยยิ้มบนใบหน้าของนักเตะเลสเตอร์ซิตี้อีกด้วย และเขาทั้งสองเนี่ยพยายามดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของอีกฝ่ายออกมา ในเมื่อยามที่อยู่ในสนาม สำหรับข่าวต่อมาครับ เกมสุดฮิตอย่างแฟนตาซีครับ Premier League ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง นะครับได้มีกำหนดค่าตัวในเกมของนักเตะออกมาแล้วนะครับ โดยเจมี่วาร์ดี้นะครับเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของเลสเตอร์ที่จำนวน สิบจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ โดยในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยหัวหอกวัย สามสิบสี่ ปีรายนี้ทำคะแนนรวมเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน ในขณะที่อันดับที่สองครับเป็นเคลิซี่ฮินาโซถูกกำหนดค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ส่วนในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับอย่างเจมส์เมดิสันเนี่ยแล้วก็ฮาวิบรานก็มีทีเด็ดจากการทำประตูและก็แอสซิสต์ค่าตัวอยู่คนละ เจ็ด ล้านปอนด์นะครับขณะที่ยูริเตลมองนะฮะ อีกหนึ่งกองกลางคนสำคัญของทีมที่มีค่าตัวราว หกจุดห้า ล้านปอนด์ สำหรับค่าตัวของเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ถูกกำหนดออกมาในแต่ละตำแหน่ง เริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูครับแคปเปอร์สไมเคิลห้า ล้านปอนด์ครับเดนนี่วอร์ด สี่ ล้านปอนด์ต่อมากองกลางครับริคาโดเปเรรา ห้าจุดห้า ล้านปอนด์จอห์นนี่แวน ห้าจุดห้า ล้านปอนด์ทิโมธีคาสเตเย่ ห้าจุดห้า ล้านปอนด์เจมส์จัสติน ห้า ล้านปอนด์ซักลาซูยินซู ห้า ล้านปอนด์ลุคส์โทมัส สี่จุดห้า ล้านปอนด์เวตตี้โฟโฟนา สี่จุดห้า ล้านปอนด์ดานิเอลมาตี สี่ ล้านปอนด์ ต่อมาครับตำแหน่งกองกลางครับเจมส์เมดิสัน เจ็ด ล้านปอนด์ฮาบิบราน เจ็ด ล้านปอนด์ยูริตุลมอง หกจุดห้า ล้านปอนด์อาเยโซเปเรส หก ล้านปอนด์มาร์คอัมเบรตัน ห้าจุดห้า ล้านปอนด์เดนิสปราด ห้า ล้านปอนด์วิเฟตเอนดิดี้ ห้า ล้านปอนด์นอมปลิสเมนดี้ สี่จุดห้า ล้านปอนด์ฮัมซาซารี สี่จุดห้า ล้านปอนด์ ต่อมาครับตำแหน่งกองหน้าเจมี่วาร์ดี้ครับอยู่ที่ สิบจุดห้า ล้านปอนด์นะครับอันดับหนึ่งแล้วก็ตามมาด้วยเคลซี่เฮนาโซครับ เจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ